เฮโบเตอร์ฉันมีเรื่องมาลาวเลยคืนฉันไปตัดยาง ถึงเหล็กคืนนั้น ไปอันไม่มีใครตัดเลยข้างๆเขาเว้นกันหมดเลยเหลือแต่ฉันคนเดียว เฮ้ยไปตีสี่ครึ่งเนาะ ตัดจากตรงนี้เซตก็คือไปทางโน้น ไปถึงนวลตีประมาณตีสี่ตีสี่สี่สิบคืนนั้นประมาณนั้นแหละ ไปถึงไปถึงก็คือไม่มีใครเลยทางควนช่องควนไม่มีใครตัดเลยเขาเว้นกันเม็ดยังเหลือแต่ฉันฉันไปคนเดียว พอลูกบ่าวมันเจ็บตา พึ่งต่อยก็เรียกว่า ถึงเขาเจ็บตาไม่ได้ปล่อยฉันไปคนเดียว ถึงทุกคนรู้ไหมตัดไปได้แต้วนึง เฮ้ย พบเพื่อน ตาแดงเลยทุกคนเด้อ ดังอยู่ปลายยาง นางอายค่ะนางตาแดงหันไปถึงวับเหล็กอุ้ยคนหัวลุกค่ะนางตาแดง อืมเรารู้แล้วแล้วว่ามันเป็นนางอายแต่อยู่บนต้นยางเนาะ เอาก็ตัดไปสักพักอ่ะจนดาวอ่ะขึ้นไปกลางควนไปแถวกลางกลางไปประมาณสิบแถวเอาลาวพออีกตัวลาว ก็เออพบจังคืนนี้เนาะจนดาตัดไปถึง คือคือขึ้นไปถึงอีเซตแล้วและสีฝั่งนี้ของของของสวนเนาะ ประมาณเรืออยู่เรืออยู่ประมาณสักแถวนึงมันยังไม่ว่างนะมันประมาณสักเกือบเกือบตีหกอ่ะประมาณตีห้าเรื่อยๆฝั่งนี้ก็คือจะเซตมันเป็นซองเขาไงมันเป็นซองซองสีซองเขาซองควร กันแหละ ถึงหันไปถึงทุกคนเนอะบอกอีเซตนั้นพอเราก้มตัดยางยังไม่เป็นยางหน้าต่ำพอก้มก้มถึงเฮิร์ดขึ้นมาถึงทุกคนเนอะเฮ้ยคนนี่มันต้องเล่นถึงเลยดวงแบบมันล่มเลย โอ้ย คนลุกค่ะแต่เรื่องในใจเฮ้ยอะไรวะคือเข้าไป เข้าเข้าไปไม่ใช่เข้าดิส่องไปเล่ส่องไฟไปเล่เฮ้ย ไว้นางอายก็ไม่ใช่แต่มันมันดวงเดียวไงพอดวงที่มากเลย เฮ้ยคืนนี้เอาเราอีกแล้วเอากูอีกแล้วพอไม่มีเพื่อนเอากูอีกแล้วคิดในใจอยู่ปะเนี่ยทุกคนเนอะ คนนี่ตัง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 ใจแข็งนะทุกคนเดินเข้าไปเดินเข้าไปมันก็ค่อยๆห่าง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 ไปแบบนั้นนะทุกคนห่างไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเลย ว่าคิดว่าอืมฉันคืนนี้นะว่าเราไปค่ายเหน่เลย จนทาว่าอ่าขึ้นไปแถวที่ว่านั่นแหละแถวที่เราเห็นนะขึ้นไปถึง ถึงมาเห็นแล้วว่ามันอยู่ที่ต้นยางนั่นนะพอเราเดินถึงมันมันลีกเราอะเดินไปถึง ขึ้นไปตรงนั้นแล้วแถวตันเลยตอนนั้นเลยไปถึงแล้วอะคืออะไรผมมันยังเห็นอยู่เว็บ ทุกคนว่า พระจันทร์ค่ะ มันขึ้นส่องอยู่ตรงเขาพอดีเป๊ะเลยแม่พระจันทร์หลอกฉันซะแล้วและคืน <laughs> ด่าให้ชักเหมือนค่ะด่าพักเดียวแหละ จริงๆไม่หลอกตัวเอง ว่านักนี่ทุกคนเนื้อตัดยางถ้าคิดอะไรมากมาย กลัวค่ะ